After this, are you going shopping? Yes. เสียงพี่แชมป์ enjoy eating มากพี่พีเคบอกว่าเสียงพี่แชมป์
Just like
enjoy eating มาก
ใครนะ
พี่พีเค
อร่อยนะ
วันนี้ซึมๆไม่ได้เป็นอะไรนะทุกคน พี่ฟังง่วง <laughs> เพราะว่าเราตื่นเช้ามาก
ที่สอน
พรุ่งนี้ก็เช้าอีกเช่นเคย เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ แล้วก็ไปถ่ายรายการต่างๆอะไรเงี้ย มันก็จะเช้ามากๆ พี่ฟ้าแต่งหน้าเอง ก็เลยแบบตื่นเช้าหน่อย แต่งหน้าทำผม
อยู่คนเดียว
เมื่อเช้า เอ่อ พี่ฟ้าได้ไปถ่ายขอบคุณสปอนเซอร์โรงพยาบาลของที่นี่ ชื่อชื่อโรงพยาบาล B C C A M M A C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  ชื่อโรงพยาบาลอะไรนะเมื่อเช้า ฮะ อ๋อ ชื่อยาวมาก เขาก็ให้เป็นเหมือนแบบถ่ายวิดีโอใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นสคริปต์ภาษาอังกฤษ ทุกคนเชื่อไหมว่า <laughs> พี่ฟ้าเห็นสคริปต์ตอนแรกพี่ฟ้าก็แบบว่า อ้าว คือเห็นสคริปต์แล้วต้องถ่ายเลยอะไรเงี้ย แต่ก็ทำได้ แล้วทำออกมาดีด้วยนะคะ ของพี่ฟ้าได้ถ่ายกับ Czech Republic นะคะ รอติดตามนะ ก็คิดว่าทาง เอ่อ ทีมเขาน่าจะอัพวิดีโอให้ดูนะคะ ก็ภูมิใจในตัวเองเมื่อเช้าที่แบบสามารถจดจำสคริปต์ได้ในเวลาสั้นๆ สคริปต์ยาวมาก ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ อยากกลับบ้านเราแล้ว คิดถึงอาหารมากๆ พี่ว่าคิดถึงส้มตำ คิดถึงก๋วยเตี๋ยว คิดถึงข้าวเหนียวหมูปิ้ง คิดถึงต้มยำกุ้ง คิดถึงต้มแซ่บ
เป็นไงบ้างอะ วันนี้ค่ะ
Love you daddy
ดูแล้ว
Love you too guys จะไปเจอที่ฉะเชิงเทราได้เลยค่ะว่าฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
ฉะ
เชิง
เชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
เออ
Sorry.
Yeah.
ให้ยายพิชชี่พูด
ฉะเชิงเทราวันที่ห้า
ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทราโอ้ย นางพูดได้
It's a dessert. It's made uh, from taro.
เฮียพี่แชมป์วันนี้พี่แชมป์วันนี้เหมือนลอดช่องสิงคโปร์
อร่อย
อร่อยมาก อันนี้ทุกคนเป็นขนมหวานของคนอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งรสชาติเหมือนลอดช่องสิงคโปร์เลย แต่แค่คนละรูปแบบน้ำกะทิเหมือนกัน แป้งคล้ายๆกันอันนี้น่าจะเป็นแบบมันแป้งมันที่มาจากมันหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่อร่อยมากแต่กินเยอะไม่ได้กลัวอ้วน
ฉะเชิงเทรา
ป๊าป๊าอีวานเอามากินเอามาให้กินแล้วถ้วยหนึ่งไอจานหนึ่งตอนแรกเลยประเดิมเลยของหวาน นี่เขาเอามาให้ปิดท้ายอีก อืม
จะไปดูอ่ะ ดูไปทำเพิ่ม สนุกเนาะ บางจังหวัดพี่ก็ไม่เป็นไอ ซี
แล้วก็อีกอันนึง อันนี้เป็นขนมหวานของลืมแล้วว่าไปดูชื่อได้นะคะที่ เอ่อ story พี่ฟ้า พี่ฟ้าพูดชื่อของ ของชื่อขนมอันนี้ไว้อยู่ แปลกมากต้องกินกับเกลือ แต่อร่อยมาก มามีสวัสดีฮะ
ใช่ค่ะไปช้อปปิ้งค่ะ
มามีสวัสดีค่ะ มามีอยู่ไหน หึ
ไปช้อปปิ้งค่ะ
ไปแล้วใช่ปะ ไปเดี๋ยวไลฟ์ไปด้วยไปด้วย ขอสองนาทีได้ปะ <laughs> แสงมันสวยอะพี่แชมป์ อยู่กับน้องพิชชี่
แบบว่าพี่แชมป์อะ ติดกินละพี่ฟ้าติดลาย หนูอ้วนแหละหน้าหนูใหญ่มาก ไม่